ฉันอยากสวยมากกว่านี้ ฉันอยากให้คุณดนัยมองมาที่ฉันคนเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่กมลเนตรเฝ้ามองชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งประดุจนายแบบ ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกของเธอ ที่เธอหมายปองเขาและอยากได้เขามาครอบครองแต่เพียงผู้เดียวใจจะขาด แต่ดูเหมือนความใฝ่ฝันของนงเยาว์ผู้นี้จะมีอุปสรรคอยู่มากเลยทีเดียว เพราะชายหนุ่มสุดเพียบพร้อมย่อมเป็นที่หมายปองของหญิงสาวทั่วบริษัท ซึ่งทำให้กมลเนตรมีคู่แข่งทางหัวใจเป็นจำนวนมาก กมลเนตรเองก็จัดได้ว่าเป็นสาวสวยหน้าตาดีใช้ได้คนหนึ่ง เธอทั้งมีหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่ไม่น้อยหน้าใคร แถมผิวพรรณเธอก็ดี ผิวขาวกระจ่างใสดั่งลูกผู้ดี เธอมั่นใจว่าเธอสวยกว่าผู้หญิงคนอื่นๆทุกคนในบริษัท จะยกเว้นก็เพียงแต่ปาริดา สาวงามดีกรีอดีตดาวมหาลัย ผิวพรรณขาวใสหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม ริมฝีปากชวนฝัน รูปร่างอรชร เอวบางร่างน้อยไร้ส่วนเกิน แถมดีกรีการศึกษายังถึงขั้นได้เกรดนิยมอันดับ2จากมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ ปาริดาเป็นสาว perfect ในทุกๆด้าน จนหลายๆคนมักชอบพูดเสมอว่า ตัวเธอนั้นสามารถไปเป็นดาราได้สบายๆ แถมคุณดนัยเองก็ดูท่าทางสนใจในตัวปาริดาอยู่ไม่น้อย
ไง เมื่อวานได้ข่าวมาว่าได้ meeting กับน้องปาริดาคนสวยมานี่นา ไม่มีอะไรครับพี่ ผมแค่ปลื้มความสวยสดใสของน้องเขาเฉยๆ อย่านะอย่านะ ถ้าชอบก็จีบเลย ไหนๆก็โสดอยู่แล้วนี่
นั่นทำให้กมลเนตรอิจฉาริษยาปริดามากถึงมากที่สุด เธอรู้สึกอิจฉาตาร้อนทุกครั้งที่มีคนพูดชื่นชมปริดา และเธอจะรู้สึกโกรธหนักขึ้นไปอีก ถ้าหากคนที่ชมปริดานั้นเป็นคุณดนัย แต่ด้วยการที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองเอาไว้ กมลเนตรจึงต้องเก็บความรู้สึกตาร้อนเผานี้เอาไว้ ซ่อนให้ลึกที่สุดให้มากพอที่จะไม่มีใครสามารถสังเกตเห็นได้ กมลเนตรจำเป็นต้องทำเป็นพูดดีกับปริดาทั้งที่ในใจของเธอนั้นเกลียดปริดาใจจะขาด กมลเนตรพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองสวยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกินยาลดความอ้วนเพื่อลดหุ่น อาหารเสริมเจ้าไหนที่ว่าดีกินแล้วขาวขึ้น สวยขึ้น หรือครีมบำรุงผิวตัวไหนดี เธอก็สรรหามาใช้ทุกอย่าง ตัวกมลเนตรเองนั้น พื้นฐานเดิมของเธอนั้นก็สวยดีอยู่แล้ว แต่ตัวเธอไม่เคยพอใจในรูปร่างหน้าตาเท่าที่เธอมีอยู่ เพราะเธอเชื่อมั่นว่ามันยังไม่มากพอที่จะเอาชนะปริดาได้ ในวันหนึ่งขณะที่กมลเนตรกำลังเล่นมือถือไถนิ้วขึ้นลงไปตามจอนั่งสนใจเรื่องชาวบ้านบนโซเชียลมีเดียอยู่นั้น เธอก็บังเอิญไปเจอโฆษณาคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามแห่งหนึ่งพร้อมกับคำโปรยไว้ว่า คุณกำลังประสบปัญหาเจอกับคู่แข่งทางหัวใจอยู่ใช่ไหมแบบนี้ต้องอัปเกรดเพิ่มความสวยกันหน่อยแล้วล่ะ มาอัปเกรดความสวยของคุณได้ที่ริษยาคลินิก ข้อความดังกล่าวเหมือนเป็นตัวสะกิดความคิดของกมลเนตรให้หยุดชะงักลงกมลเนตรนั่งอ่านข้อความย้ำคำว่า คู่แข่งทางหัวใจและอัปเกรดความสวยอยู่ไปมาหลายทีพร้อมลูบคลำและส่องกระจกมองหน้าของตัวเองไปมา ถ้าฉันอยากเอาชนะใหญ่นั่นให้ได้ ฉันจะต้องสวยกว่านี้ กมลเนตรค่อยๆนั่งโฟกัสมองจุดบกพร่องของใบหน้าตัวเองเธอสังเกตได้ว่ารูปหน้าของปริดานั้นเรียวสวยเป็นทรงรูปไข่ใครๆที่บริษัทก็ชื่นชมปริดาว่าใบหน้าได้รูปสวยเหมือนดารา แต่กลับกันใบหน้าของกมลเนตรนั้นกว้างกว่าจะมีเนื้อมากโดยเฉพาะตรงบริเวณแก้ม ทำให้กมลเนตรดูเป็นคนหน้ากลมมนและดูมีอายุมากกว่าปริดาทั้งที่ทั้งสองคนนั้นมีอายุเท่ากัน ฉันจะต้องหน้าเรียวกว่ายายปริดาให้ได้ ในที่สุดกมลเนตรจึงตัดสินใจไปทำศัลยกรรมปรับปรุงรูปหน้ากับคลินิกที่เธอเห็นในโฆษณาในตอนแรก และแล้วก็ถึงวันที่กมลเนตรนัดคิวเข้าพบกับคุณหมอที่คลินิก กมลเนตรนั่งพักผ่อนบนโซฟาตัวเคืองในห้องรับรองแขกสุดหรูของคลินิกพลางจิบน้ำเย็นที่พนักงานได้เอามาเสิร์ฟให้ เธอรู้สึกได้ว่าคลินิกแห่งนี้ช่างตกแต่งได้อย่างหรูหราซะจริงๆพื้นกระเบื้องและผนังสีดำมันวาวที่ตกแต่งแซมด้วยสีทองตามผนังเล็กน้อยให้ความรู้สึกเป็นคลินิกที่น่าจะคิดค่าบริการแพงๆ แต่ความจริงค่าบริการกลับอยู่แค่ระดับกลางๆเท่านั้นผิดกับการตกแต่งคลินิกที่ดูหรูหรา เพราะเหตุนี้กมลเนตรจึงตัดสินใจมาใช้บริการคลินิกแห่งนี้เนื่องจากราคาค่าทำสวยไม่สูงเกินเอื้อมจนเกินไปนั่นเอง สักพักคุณหมอที่กมลเนตรนัดเอาไว้ได้เดินเข้ามาเขาเป็นชายหนุ่มสวมแว่นสายตาหน้าตาสะอาดสะอ้านเดินเข้ามาพร้อมกับชุดกาวสีขาวสะอาดตา ซึ่งตอนที่กมลเนตรโทรจองนัดหมอคนนี้เอาไว้พนักงานได้บอกเธอเอาไว้ว่าปกติคุณหมอจะคิวแน่นเต็มตลอดแต่พอดีมีลูกค้าคนหนึ่งยกเลิกนัดไปทำให้กมลเนตรสามารถเสียบคิวต่อจากลูกค้าคนนั้นได้ทันทีไม่ต้องรอคิวนานเหมือนคนอื่นๆ กมลเนตรยิ้มพยองในใจขนาดหมอที่คิวแน่นนักหนาเธอยังมีดวงแย่งคิวมาเป็นของตัวเองได้ง่ายๆแล้วทำไมจะแย่งคุณดนัยมาเป็นของตัวเองไม่ได้ล่ะ
สวัสดีครับคุณกมลเนตร ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ ผมชื่อนายแพทย์บรรพตหรือจะเรียกผมว่าพจน์เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วคุณกมลเนตรมีปัญหาที่กังวลใจตรงไหนเป็นพิเศษเหรอครับ
เนตรอยากมีหน้าเรียวกว่านี้ค่ะ เนตรรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองหน้าบานมากเลยต้องฉีดโบท็อกอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะคุณหมอ เนตรเคยได้ยินมาว่ามันมีการฉีดโบท็อกยกกระชับใบหน้าให้หน้าเรียวขึ้นได้นะคะ
คุณเนตรอยากจะปรับรูปหน้าใช่ไหมครับ ดูจากลักษณะใบหน้าของคุณเนตรแล้ว หมอแนะนำว่าให้คุณเนตรร้อยไหมไปเลยจะได้ผลกว่านะครับ
ร้อยไหมงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คลินิกของเรานั้นมีนวัตกรรมไหมละลายแบบมีเงี่ยง เป็นไหมที่สามารถละลายตัวเองให้หายไปได้ตามธรรมชาติ หลังจากที่เข้าสู่ร่างกายไปแล้ว ซึ่งไหมเงี่ยงนี้สามารถช่วยยกกระชับใบหน้า ดึงหน้าให้เรียวขึ้นได้ โดยคงผลลัพธ์ได้ระยะเวลา 1-2 ปี วิธีร้อยไหมนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนตรใบหน้าเรียวได้นานกว่าการฉีดโบท็อกซ์เยอะมากเลยนะครับ
โอเคค่ะคุณหมอ คุณหมอว่าเนตรควรทำอะไร เนตรก็ตกลงตามนั้นค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นการปรึกษากับคุณหมอเรียบร้อยแล้วกมลเนตรก็เข้าไปเตรียมตัวสำหรับการร้อยไหมทันทีกมลเนตรเอนกายนอนลงบนเตียงปรับระดับที่ปูด้วยผ้าขนหนูสีขาวอย่างผ่อนคลายพนักงานคลินิกช่วยกันล้างเครื่องสำอางรวบผมใส่หมวกคลุมสีฟ้าสำหรับห้องผ่าตัด แปะยาชาบนผิวหน้าทิ้งไว้ประมาณ30นาทีและต่อด้วยการทายาเบตาดีนเพื่อฆ่าเชื้อให้ทั่วบนใบหน้า คุณหมอเดินมาหากมลเนตรอีกครั้งพร้อมกับใส่ถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์ ส่วนพยาบาลผู้ช่วยเองก็กำลังตระเตรียมอุปกรณ์สำหรับการร้อยไหมอย่างขมักเขม้นกมลเนตรเคยดูโฆษณาของคลินิกศัลยกรรมทั้งหลายที่ชอบกระหน่ำขึ้นมาใน Facebook ของเธออยู่บ่อยครั้งเธอจำได้ว่า เธอเคยดูคลิปการร้อยไหมที่เหล่าดาราชื่อดังมาทำร้อยไหมดาราเหล่านั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าร้อยไหมไม่เจ็บเลยค่ะเจ็บแป๊บเดียวตอนฉีดยาชาเท่านั้นเองค่ะ คุณหมอเริ่มฉีดยาชาให้แก่กมลเนตรเธอกัดฟันอดทนสุดฤทธิ์ด้วยความหวังที่อยากจะสวย และคำพูดของเหล่าดาราดังที่ว่าเจ็บแป๊บเดียวแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้น ในวินาทีที่คุณหมอได้เริ่มร้อยไหมให้แก่กมลเนตรเธอตระหนักขึ้นมาได้ทันทีเลยว่าการโฆษณาไม่ใช่การพูดความจริง ไม่ว่าผู้พูดจะเป็นดาราหรือเซเลบคนดังแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ต้องพูดตามที่บริษัทผู้ว่าจ้างต้องการ เจ็บแป๊บเดียวแค่ตอนฉีดยาชาตรงไหนวะตอนนี้แม่งเจ็บชิบหายเลยอีดอก หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งการนอนอดทนกับความเจ็บปวดเพื่อความสวยไปเรียบร้อยแล้วกมลเนตรก็ได้รับการทำความสะอาดใบหน้าอีกครั้งจากพนักงานคลินิก และได้รับถุงยาลดอาการบวมพร้อมกับแผ่นพับคำแนะนำในการดูแลตัวเองหลังจากการร้อยไหมจากคลินิก กมลเนตรพลิกดูด้านท้ายของแผ่นพับที่ได้รับจากคลินิกมีการ์ดใบเล็กๆหล่นมาซึ่งข้อความเขียนไว้สั้นๆว่า จงอย่าให้ความริษยาครอบงำตน แล้วปรสิตแห่งบาปจะไม่เติบโต อะไรล่ะเนี่ย ใครพิเรนเอากระดาษแปลกๆมาใส่ในโบชัวของคลินิกเนี่ย กมลเนตรเกิดความสงสัยขึ้นในใจแต่เธอเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเท่าไหร่นักจึงโยนการ์ดใบนั้นทิ้งลงถังขยะไป ใบหน้าหลังการร้อยไหมของกมลเนตรนั้นฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วอาการบอบช้ำที่มีตอนร้อยไหมใหม่ๆนั้นหายไปในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันถึงแม้ว่ากมลเนตรเองจะมีอาการปวดไปทั่วใบหน้าอยู่บ้างแต่ตอนนี้หากดูจากภายนอกแล้วไม่มีทางดูออกเลยว่าเธอไปทำศัลยกรรมมาแน่นอน หน้าของกมลเนตรเรียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งตรงกับโฆษณาผลลัพธ์ของทางคลินิกที่บอกว่าเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำถึงแม้ว่าโฆษณาของคลินิกจะหลอกว่าทำร้อยไหมไม่เจ็บทั้งที่เจ็บแทบตายแต่อย่างน้อยเรื่องผลลัพธ์ก็เป็นความจริง กมลเนตรพยายามโชว์ตัวไปทั่วบริษัทเพื่อหวังให้มีใครสักคนหนึ่งทักเรื่องใบหน้าของเธอแน่นอนว่าเธอได้ตามที่คาดหวัง เหล่าสาวๆในออฟฟิศต่างทักเธอถึงเรื่องรูปหน้าที่เปลี่ยนไปซึ่งเธอก็วางมาดตอบไปว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะช่วงนี้ไดเอทหน้าเลยเรียวขึ้น ซึ่งก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาเสียงอื้ออึงหมั่นไส้เบาๆจากกลุ่มสาวๆในออฟฟิศแต่นั่นไม่ทำให้กมลเนตรสะทกสะท้านแต่อย่างใดเธอต้องการผลลัพธ์ที่เธอปรารถนาเพียงอย่างเดียว นั่นคือการทำให้คุณดนัยสุดที่รักของเธอหันมามองเธอมากขึ้น แน่นอนว่าคุณดนัยนั้นก็สนใจหันมาทักทายกมลเนตรเรื่องรูปหน้าที่เปลี่ยนไปของเธอดังเช่นคนอื่นๆในออฟฟิศ
เออ วันนี้เรามี meeting กันใช่ไหม แต่ทำไมวันนี้ดูคุณเนตรสวยสดใสขึ้นเยอะเลยนะครับ
อุ๊ยคุณดนัยปากหวานไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> แต่สุดท้ายแล้วสายตาของคุณดนัยนั้นก็มองไปที่ปริดามากกว่าเธออยู่ดี ฉันเกลียดยายปริดาที่สุดเลย ความริษยาเกิดขึ้นในใจของกมลเนตรอีกครั้งเช่นเคยแต่ในครั้งนี้ในช่วงที่กมลเนตรกำลังอิจฉาปริดาอยู่นั้นเธอก็รู้สึกปวดร้าวไปทั่วใบหน้า พอโกรธแล้วหน้าก็เริ่มปวดขึ้นมาว่าแล้วเชียวว่าหน้าที่เพิ่งร้อยไหมมามันยังไม่หายดี ทุกๆวันที่กมลเนตรมาทำงานหากวันใดที่เธอได้เห็นปริดายิ่งเป็นภาพที่ปริดากำลังพูดคุยกับคุณดนัยอย่างสนิทสนมใบหน้าของกมลเนตรจะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆและเรื่อยๆ ในตอนแรกกมลเนตรคิดว่าการบาดเจ็บจากการร้อยไหมยังไม่หายดีเลยทำให้ใบหน้าเกิดอาการเจ็บปวดขึ้นบ้างเป็นบางครั้ง แต่อาการปวดไปทั่วใบหน้าก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแถมนับวันจะยิ่งเกิดถี่ขึ้นทั้งๆที่ใบหน้าภายนอกไม่มีอาการบวมช้ำหรือแผลอะไรเลยจับคลำดูก็ไม่พบอะไรผิดปกติ กมลเนตรเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าอาการเจ็บปวดทั่วใบหน้านั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เธออิจฉาปริดาเท่านั้นนอกจากเหตุการณ์นี้แล้วใบหน้าของกมลเนตรก็จะเป็นปกติทุกอย่าง แต่เธอก็ไม่คิดว่าความเจ็บปวดที่ใบหน้านี้เป็นความผิดของเธอ เธอคิดว่าหากปล่อยทิ้งเอาไว้สุดท้ายอาการเจ็บปวดนี้ก็จะหายไปเอง หนึ่งอาทิตย์ต่อมาในขณะที่กมลเนตรกำลังหยิบกระเป๋าสตางค์เพื่อจ่ายเงินซื้อของอยู่นั้นเธอก็ได้เจอกับการ์ดเล็กๆใบหนึ่งเสียบอยู่ในกระเป๋าของเธอการ์ดใบนั้นมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า จงอย่าให้ความริษยาครอบงำตน แล้วปรสิตแห่งบาปจะไม่เติบโต ซึ่งเป็นข้อความเดียวกันกับที่กมลเนตรเจอครั้งแรกจากการ์ดที่ซ่อนอยู่ในแผ่นพับของคลินิก กมลเนตรรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเธอไม่เข้าใจว่าการ์ดที่มีข้อความเดียวกันกับใบที่เธอเคยเจอก่อนหน้านี้มันมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์เธอได้อย่างไรแต่สุดท้ายเธอก็สลัดความคิดของเธอออกไปและโยนการ์ดทิ้งลงบนพื้นไปอย่างไม่ใยดี ช่วงเวลาเกือบ2 เดือนหลังจากที่กมลเนตรได้ไปร้อยไหมมานั้นทุกครั้งที่เธอเริ่มรู้สึกอิจฉาและเกลียดชังปริดา เธอจะรู้สึกปวดทั่วใบหน้าหนักขึ้นและยาวนานขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงไปได้เลย ยายปริดาเพราะหล่อนแท้ๆทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันเกลียดแก เมื่อไหร่แกจะหายไปจากสายตาฉันสักที ความปวดร้าวทั่วใบหน้าผุดขึ้นมาอีกครั้งหลังจากสิ้นสุดความคิดชั่วพริบตากมลเนตรเริ่มปวดใบหน้าไปหมดจนทนไม่ไหวเธอเผลอกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทุกคนในสำนักงานหันมามองเป็นทางเดียวตามแหล่งต้นกำเนิดเสียงกมลเนตรทรุดตัวลงกับพื้นปริดาเข้ามาหากมลเนตรด้วยความเป็นห่วง คุณเนตรเป็นอะไรหรือเปล่าคะให้ดาวช่วยดู ถึงแม้กมลเนตรจะรู้สึกเจ็บปวดใบหน้าอยู่มากแต่เธอไม่ยอมให้ศัตรูหัวใจอย่างปริดามาเห็นใจเธอได้เด็ดขาดกมลเนตรรีบดันตัวเองขึ้นมาแล้วพยายามเดินหนีปริดาให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันไม่ยอมให้คนอย่างแกมาเห็นใจฉันหรอกนางปริดา กมลเนตรไปขอลาป่วยจากแผนก HR ของบริษัทซึ่ง HR ก็ยอมให้ลาป่วยแต่โดยดี เพราะเห็นปฏิกิริยาของกมลเนตรเมื่อกี้แล้วจึงเชื่อว่ากมลเนตรคงไม่สบายเจ็บป่วยหนักจริงๆ เมื่อกมลเนตรกลับมาถึงบ้านชั่วขณะที่เธอเปิดประตูห้องในอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าของเธอ เธอได้พบว่ามีการ์ดใบเล็กๆสีขาวจำนวนมากวางกระจัดกระจายอยู่เต็มห้องของเธอ การ์ดทุกๆใบที่กองอยู่บนพื้นล้วนเขียนว่าจงหยุดความริษยาไว้เสียก่อนที่ปรสิตแห่งบาปจะเติบโตและสายเกินไป นี่มันอะไรกันเนี่ยใครมาเล่นพิเรนที่ห้องฉันแบบนี้เนี่ยทำไมวันนี้ต้องมาเจอแต่เรื่องซวยๆแบบนี้ด้วย กมลเนตรโมโหถึงขีดสุดแต่ด้วยความเจ็บปวดทั่วใบหน้าเธอเหนื่อยเกินกว่าที่จะกรีดร้องและไปโวยวายกับนิติของอพาร์ตเมนต์ เธอตัดสินใจทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอย่างหมดเรี่ยวหมดแรง กมลเนตรตัดสินใจโทรศัพท์ไปลาหยุดงานอีกหนึ่งวันด้วยความเจ็บปวดทั่วใบหน้ายังไม่หายไปทั้งๆที่ภายนอกใบหน้านั้นปกติไม่มีอาการบวมแดงหรือแม้แต่ฟกช้ำใดๆเลย แต่กมลเนตรกลับรู้สึกเจ็บไปทั่วใบหน้าเหมือนกับมีเหล็กลวดหนามชอนไชไปทั่วใบหน้าเธอ เธอค่อยๆพิจารณาใบหน้าอันเหนื่อยล้าของตัวเองบนโต๊ะเครื่องแป้งจับสัมผัสใบหน้าที่ดูปกติ ผิดกับความรู้สึกเจ็บแปลบที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะของใบหน้า ทำไมฉันมีสภาพเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย น้อยถ้าฉันไม่มาเจ็บหน้าแบบนี้แล้วก็ฉันจะไม่มีทางให้ยายปาริดามาออซ้อคุณดนัยได้ตามใจชอบแน่ ยายปาริดา ยิ่งเห็นหน้ามันแล้วก็ยิ่งรู้สึกเจ็บหน้าฉันเกลียดมันเกลียดมันเกลียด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  สิ้นสุดความริษยาของกมลเนตรเพียงชั่ววินาทีความเจ็บปวดขนาดใหญ่ก็เข้ามาโจมตีกมลเนตรอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มีสิ่งที่แตกต่างออกไป กมลเนตรสังเกตเห็นสิ่งที่รูปร่างคล้ายตะขาบตัวเล็กๆจำนวนมากกำลังชอนไชอยู่เต็มไปหมดภายใต้ผิวบนใบหน้าของเธอ ภาพอันสยดสยองที่กมลเนตรเห็นจากเงาสะท้อนของกระจกคือสิ่งที่ดูคล้ายตะขาบภายใต้ผิวหน้าของเธอมันกำลังจะกัดกินเนื้อหนังของเธอ และค่อยๆโผล่ออกมาทีละน้อยทีละน้อยพวกมันมีสีน้ำเงินลำตัวเป็นเส้นยาวๆและมีเงี้ยงเล็กๆจำนวนมากโผล่ออกมาทางด้านข้างลำตัวสีของพวกมันเหมือนไหมเงี้ยงที่กมลเนตรได้ร้อยไหมไปในตอนแรกไม่มีผิด กมลเนตรสติแตกกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเธอวิ่งไปหยิบกรรไกรออกมาเพื่อที่จะตัดสิ่งประหลาดที่ชอนไชออกมาจากใบหน้าของเธอ กมลเนตรพยายามจะตัดเจ้าเส้นประหลาดที่โผล่ออกมาจากหน้าของเธอแต่พวกมันที่ถูกตัดไปแล้วกลับงอกใหม่ออกมาได้เรื่อยๆ ตัวประหลาดที่ชอนไชออกมาจากใบหน้าของกมลเนตรบัดนี้พวกมันพยายามที่จะฉีกใบหน้าของเธอเกิดบาดแผลเป็นทางยาวจากขมับจนถึงคางด้านข้างของใบหน้าและแผลเล็กๆทั่วใบหน้าอีกจำนวนมากเลือดไหลอาบเปลือเปื้อนชุดของเธอเต็มไปหมด กมลเนตรรู้สึกทุกข์ทรมานเจ็บปวดเธอกรีดร้องและกรีดร้องอย่างทุกข์ทรมานอย่างยาวนานจนในที่สุดก็ไร้เรี่ยวแรงที่จะกรีดร้องอีกต่อไป กมลเนตรเริ่มรู้สึกใกล้หมดลมหายใจเหมือนดั่งตัวประหลาดกำลังกัดกินวิญญาณของเธอจนหมดสิ้น ในขณะที่กมลเนตรกำลังหมดแรงล้มลงกองอยู่บนพื้นเธอเห็นภาพชายหนุ่มคนหนึ่งอย่างเลือนราง ชายคนนั้นคือคุณหมอที่ทำร้อยไหมให้เธอ คุณหมอบรรพตเธอจดจำใบหน้าของเขาได้เป็นอย่างดีทำไมเขามาอยู่ที่บ้านของเธอได้
อุตส่าห์เตือนไปตั้ง3 ครั้งแล้วนะครับแต่คุณก็ยังไม่เลิกอีกผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงละ
คุณหมอเข้ามาในบ้านเนตรได้ยังไงกันคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องรู้หรอกครับเดี๋ยวคุณก็จะตายอยู่แล้วนี่
ฮะ
เอาเป็นว่าผมขอเข้าเก็บผลผลิตของผมนะครับ ปรสิตริษยาขอบคุณคุณเนตรมากเลยนะครับที่ทำให้มันเติบโตได้มากขนาดนี้
ชายหนุ่มชี้ไปที่ตัวประหลาดที่ทยอยไหลออกมาจากใบหน้าของกมลเนตรพวกมันค่อยๆเลื้อยออกมาจากใบหน้าของกมลเนตรไปยังขวดโหลขวดใหญ่ที่ชายหนุ่มตั้งนอนเอาไว้กับพื้น
คิดจะลองให้โอกาสมนุษย์กลับตัวกลับใจดูแต่มันคงจะเป็นไปได้ยากงั้นสินะ
ชายหนุ่มบ่นพึมพำเบาๆในขณะที่ดูเส้นสีน้ำเงินมีเงี้ยงทยอยไหลเข้าขวดโหล เมื่อยามที่เส้นสีน้ำเงินตัวสุดท้ายไหลออกจากใบหน้าของกมลเนตรมันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่กมลเนตรได้สิ้นใจลงณตรงนั้น
bye bye ครับคุณเนตรแล้วก็ ขอบคุณสำหรับอาหารที่เลี้ยงเจ้าพวกนี้นะครับ
ชายหนุ่มที่เรียกตัวเองว่าหมอพจน์กลายเป็นกลุ่มก้อนเงาสีดำแล้วค่อยๆจางหายไปเหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบ และร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวที่ถูกกัดกินด้วยความริษยา